สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปดูกันว่าบนเวที Miss Universe ในปีต่างๆ ใครที่มีท่าโพสที่เป็น signature ที่ทำให้ผู้ชมนั้นจดจำกันได้บ้างครับ เรามาเริ่มกันที่ปี สองพันสิบสี่ กับท่าลูบท้อง ท่านี้ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วมันช่วยทำให้เธอดูเอวเล็กลง และเธอก็ทำมันได้อย่าง smooth มากๆด้วยครับ มาต่อกันที่ปี สองพันสิบห้า กับมิสโดมินิกัน เธอเลือกที่จะหมุนครึ่งรอบหน้าเวที เพื่อโชว์มุมที่เธอคิดว่าจะสามารถสะกดทุกคนที่มองมาที่เธอได้ ก็ถือว่าเป็นการทำการบ้านมาเป็นอย่างดีสำหรับมิสโดมินิกัน เพราะว่ามุมนี้เป็นมุมที่เธอดูสวยที่สุดเลยครับ และในปี สองพันสิบห้า จากที่สังเกตดูก็แทบจะไม่มีผู้เข้าประกวดคนไหนเลยที่ใช้ pattern แบบนี้ ยกเว้นเธอคนนี้ครับ เปียอลอนโซจากฟิลิปปินส์ นอกจากนี้ในปีเดียวกันยังมีมิสคูราเซา ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้หมุน แต่เธอก็ยังมีการส่ายดุกดิกดุกดิกไปมาให้คนจดจำด้วยครับ เรามาย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสาม กับมิสสเปนและท่าเบี่ยงผม หลายๆคนเห็นท่านี้แล้วอาจจะคิดไปถึงแคทริโอนาเกรย์ในปี สองพันสิบแปด ที่หลายๆคนมองว่าแคทนั้นเป็นต้นฉบับของการเบี่ยงผม แต่จริงๆแล้วนั้นฟ้าใสเคยทำมาก่อน ในปี สองพันสิบเจ็ด บนเวที Miss Earth และท่านี้เองก็เป็นที่นิยมที่คนนำมาใช้บนเวที ไม่ว่าจะเป็นเวทีนางงามหรือนางแบบ ซึ่งต้นฉบับจริงๆแล้วนั้นน่าจะมาจากตัวแม่แคทวอล์กอย่างนาโอมิแคมเบล ซึ่งเธอทำท่านี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ